สายของน้องต้นนิวคาสเซิลอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ ต้น
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ โอ้ยขอบคุณมากนะ
โอ้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยพี่นัทที่ได้มาเล่าปิดท้ายให้พี่นัทในวันนี้
โอ้โหพี่ ขอบคุณมากพี่เป็นเกียรติมากเลย ดึกหน่อยนะต้นขอโทษด้วยนะ
โอ้ไม่มีปัญหาเลยครับนอนฟังมาเรื่อยๆเพลินเลยครับพี่
เหรอ จริงมากแล้ววันนี้สัญญาณระบบเสียงเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้วันนี้ชัดเจนมากครับเยี่ยมเลยพี่นัท
ชัดเจนนะ เยี่ยมเลยนะเยี่ยมเลยนะเดี๋ยวพยายามที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นมากกว่านี้นะอยากให้มันเสียงเคลียร์มากกว่านี้เพราะว่าคือต้องเกริ่นแล้วก็ออกตัวไว้ก่อนถึงคุณผู้ฟังทางบ้านที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเราก็เพิ่งจะเริ่มทำครั้ง
ใช่ อืม ครับ ครับ
ต้องใช้คำว่าเอาแบบเป็นจริงเป็นจังครั้งแรกด้วยความที่เป็นช่องของเราเองด้วยนะมันก็เลยอาจจะมีขาดตกบกพร่องไปบ้างสัญญาณส่งสัญญาณเสียงอะไรอย่างเงี้ยต้องขอโทษไว้ด้วยแต่ว่าเราสัญญาว่าเราจะทำให้ดีมากกว่านี้แน่นอน
ครับ ครับ ครับผมเชื่อว่าเด็กก็จะดียิ่งขึ้นไปพี่นัทเมื่อวานก็ฟังอยู่
นะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
ดูอยู่ <laughs> ครับผมครับ
นะครับต้นครับวันนี้หนึ่งเรื่องครับเป็นประสบการณ์ที่มีคนฝากมาเล่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งและกันในจังหวัดสระแก้ว
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ผ่านมาสักประมาณ20ปีแล้วชื่อเรื่องน่าสนใจมากโพสามแพร่ง
ครับ
ต้นครับ
ใช่ครับ
ต้นลองย้อนกลับไปวันนั้นที่มีคนมาเล่าประสบการณ์โพสามแพร่งให้ต้นฟังว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง
ได้เลยครับพี่นัทก่อนอื่นก็สวัสดีพี่นัทพี่แอดมินแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของพี่คนหนึ่งที่เขามาเล่าให้ฟังผ่านมาก็ประมาณ20ปีนะฮะ
อืม
ที่ทางสามแยกแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระแก้ว
ครับ
เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ชื่อที่ผมใช้เนี่ยขออนุญาตเป็นชื่อสมมุติแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ในสมัยที่พี่ยุทธยังเป็นเด็กๆเนี่ยที่บริเวณหน้าบ้านของแกเนี่ยจะมีเป็นตรอกเล็กๆให้ผ่าน
อืม
เขาบอกว่าตรอกเนี้ยจะมีบ้านเรือนปลูกอยู่ห่างๆกันเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่หลัง
ครับ
ส่วนสองข้างทางเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็พวก เถาวัลย์อะไรแบบเนี้ยพี่นัทขึ้นปกคลุมเนี่ยสองข้างทางเนี่ย
อืม อืม
รกครึ้มไปหมดก็คือเอาง่ายๆถ้าพูดให้นึกภาพออกเขาบอกว่าลักษณะจะเป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้
ครับ
แล้วก็ไอ้ตรอกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปชนกับทางสามแยกหรือว่าทางสามแพร่งนี่แหละ
อืม อืม
ชาวบ้านเขาก็เลยล่ำลือกันว่าไอ้สามแยกเนี่ยผีดุ
ครับ
ซึ่งบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันจะมีต้นโพขนาดใหญ่
อื
แล้วก็โคนต้นโพเนี่ยมันจะมีศาลเล็กๆตั้งอยู่พี่รัฐ
ม ครับ
พี่ยุทธบอกว่าไอ้ศาลเล็กๆอันเนี้ยเขาก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันว่ามีมาตั้งแต่ตอนไหนเพราะว่า พี่เกิดมาพี่ยุทธบอกว่าพี่ยุทธก็เห็นแล้วศาลตรงเนี้ย
อืม อืม
ก็ไอ้สามแยกนี่เองนะฮะพี่ยุทธบอกว่ายามค่ำคืนเนี่ยไม่ค่อยมีใครเนี่ยอยากจะเดินผ่าน ก็คือจนบางทีคนแถวๆนั้นเนี่ยก็คิดว่าหรือบางทีเนี่ย ผีเนี่ยมันอาจจะเหงา
อืม
บางทีหลอกกลางวันแสกๆก็มีนะพี่นัท
เหรอโอ้
ใช่เขาบอกว่าบางทีเนี่ยมีคนเดินผ่านเดินอะไรแบบเนี้ย
โอ้
ก็จะเห็นเป็นคนเนี่ยนั่งอยู่บนต้นโพเนี่ยนั่ง แกว่งขาไปมาแบบเนี้ยกลางวันแสกๆเลย
ครับ
คราวนี้พอเห็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเป็นที่ล่ำลือว่าเฮ้ยตรงเนี้ยผีดุแล้วก็ทำให้ไม่ค่อยมีคนกล้าผ่านเท่าไหร่
อืม ครับ
คราวนี้มีอยู่วันหนึ่ง ประมาณหัวค่ำก็จะมีในหมู่บ้านเนี้ยก็จะมีบรรดา
อ้อ อืม
คอเหล้าเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 คน
ครับ
ก็แต่ละคนเนี่ย ตกเย็นเป็นไม่ได้เลยพี่นัทเขาก็จะต้องมาเห็นทั้ง4คนเนี่ยมานั่งกงเหล้ากันอยู่เป็นประจำทุกๆวัน
อืม อืม ครับ
4คนก็ประกอบไปด้วยเป็นพ่อของพิยุทธคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อว่าลุงกล่ำ
อืม
ลุงมีแล้วก็ลุงเชิดนะฮะ
อืม อืม
เขาก็จะตั้งวงกินเหล้ากันเป็นประจำเลยที่แค่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะขามข้างๆบ้านของพี่ยุทธนี่แหละ
ครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ยุทธบอกว่าเขากินกันทุกวันเนี่ยก็คือทางแม่พี่ยุทธเนี่ย เขามีอาชีพเสริมนอกเหนือจากการทำนาก็คือการทำสาโท
อา
แล้วก็ ต้มเหล้าด้วย
ครับ
ขายด้วยอะไรประมาณนี้
ครับ
เขาบอกว่าคราวนี้เนี่ยพอกินเหล้ากินอะไรกันทุกวันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เรื่องคุยในวงเหล้าเนี่ย มันก็จะมีไม่กี่เรื่องหรอกพี่นัทหนึ่งก็คือเรื่องผี
อืม ถูก
พี่ยุทธก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่พี่ค่อนข้างจะเป็นเด็กก็ไปเลียบๆเคียงๆอยู่บริเวณแถวนั้นด้วย คราวนี้เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่ง พ่อแล้วก็ลุงมีลุงเนี่ย
อืม
ลุงเชิดเนี่ยเขาก็ได้เอาเรื่องภูตผีปีศาจเนี่ยมานั่งคุยกัน
ครับ อืม
ก็เอาประสบการณ์คนละเรื่องสองเรื่องเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง
อืม
พี่ยุทธบอกว่าแต่ละเรื่องเนี่ยฟังดูเนี่ยน่ากลัวทั้งนั้นเลย
ครับ
แต่ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือพี่ยุทธบอกว่าโดยเฉพาะเรื่องความเฮี้ยนของไอ้ผีตรงทางสามแยกเนี่ย
อา
มันน่ากลัวที่สุดเลย
อา
พี่ยุทธบอกว่าเวลาผ่านทางสามแยกนั้นทีไรเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องรีบวิ่งให้สุดฝีเท้าทุกครั้งเลยตอนเป็นเด็กๆซึ่งในบรรดาคนที่กินเหล้าทั้งหมดเนี่ย
อื มอืม
คราวนี้เนี่ยมันจะมีลุงก่ำเนี่ย ที่ไม่คือเขาจะไม่มีเรื่องผีมาเล่าเลยพี่นัทเพราะว่า
อาอา
แกบอกว่าแกไม่เคยถูกผีหลอกมาก่อนในชีวิต
ครับ
ทั้งที่ความจริงบ้านของแกเนี่ยก็จะอยู่ติดๆกับทางสามแยกแล้วก็ต้นโพตรงเนี้ยนะฮะ
อืม อืม
โดยที่จะมีรั้วบ้านเนี่ยด้านหนึ่ง กั้นไว้แค่นั้นเองแล้วก็จะอยู่ติด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกก็เลยคิดว่าหรือว่าดวงแกเนี่ยอาจจะแข็ง จนผีเนี่ยไม่กล้ามาหลอกก็เป็นได้หรือไม่ก็
ครับ
อาจจะเป็นว่าไอ้พวกภูตผีปีศาจอะไรเนี่ยไม่น่าจะมีจริงหรอกแกก็คิดแบบนั้นแล้วแกพูดแล้วแกก็หัวเราะ พอทั้งสามคนได้ยินแบบนั้นพี่นัทบรรดาพวกที่นั่งกินเหล้าด้วยกันเนี่ยก็โวยวายขึ้นมาทันทีเลยว่าอ้าว
ครับ
แบบเนี้ยก็หาว่าพวกผมเนี่ยแต่งเรื่องอะสิ
อ้อ
อย่างเงี้ยลุงกาม เขาก็หาว่าพูดเรื่องโกหกอะไรแบบเนี้ยลุงกามก็ พูดออกมาทันทีเลยว่าก็ไม่รู้นี่นะก็ข้าไม่เคยเจอนี่หว่า
เออ
ไม่เคยเห็นกับตาสักทีไอ้ผีตรงทางสามแยกต้นโพอะไรเนี่ย
เออ ครับ
ที่ว่าเฮี้ยนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่เคยเจอตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยไม่เคยเจอเลยจนแก่มาจนทุกวันเนี่ยไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนที่ว่ามีคนโน้นคนนี้เจอเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีผีอะไรเลย
อืม ครับ
แกพูดแต่พางก็กินเหล้าเข้าปากไปหัวเราะไป พ่อพี่ยุทธบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะลุง ถ้าลุงคิดว่าผีตรงทางสามแยกมันไม่มีอ่ะ ลุงกล้าไปท้าไหม หรือว่าไปลองให้มันหลอกดูสิ
อืม อืม
เขาก็เสนอมาอย่างนี้
ครับ
โดยที่บอกว่าอ่ะลองย้ำสัก3 หนนะเอาตอนนี้เลยไหมล่ะเนี่ย
อา
ถ้าลุงกล้าทำนะผมยอมเสียค่าเหล้าเขาก็มีการท้ากัน
อา อา
เขาก็ถามว่าลุงก่ำเนี่ยกล้าหรือเปล่า ลุงก่ำก็ด้วยความที่ กลัวเสียหน้า
ครับ
แต่แกรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยก็กล้าๆกลัวๆอยู่เหมือนกัน
อืมๆๆ
ตอนแรกเนี่ยแกจะไม่ยอมรับคำท้าพี่นัทคราวนี้เนี่ย
ครับ
แกก็พูดว่าเฮ้ยมันเหลวไหลนะไม่เอาหรอกไร้สาระอะไรแบบเนี้ย
เออๆ
คราวนี้พอพูดแบบนั้นไปปุ๊บไอ้พวกในวงก็ไม่ยอม
อา
ก็ โดนเพื่อนร่วมวงเนี่ยประมาทแล้วก็พูดเยอะเข้าเยอะเข้าคราวนี้แกก็รู้สึกแบบเดือดดาลเลือดขึ้นหน้า
อ๋อ เลือดขึ้นหน้าแล้วอืม
ใช่ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้
ครับ
แกก็นึกในใจ แกก็เลยตัดสินใจรับคำท้า ตอนนั้นพี่ยุทธบอกว่าเป็นเวลาประมาณน่าจะราวๆ 3-4 ทุ่ม ทาง ละแวกบ้านเนี่ยคนตามบ้านนอกเนี่ยเขาก็จะนอนกันหมดแล้วพี่นัท
อืม อืม
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นคืนเดือนแรม
ครับ
มันก็จะมีแสงจันทร์เนี่ยสว่างไสวก็พอจะเห็นไปอยู่แต่ไอ้ตรงบริเวณตรงตอกนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นแบบว่ามันรกครึ้มดูน่ากลัวไปเลยอะ
เออเออๆ
ตอนนี้พอหลังจากที่ทั้งหมดเนี่ยอ่ะคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะให้ลุงก่ำเนี่ยไปตะโกนท้าลุงก่ำก็ค่อยๆเดินไปโดยที่ไม่มีอาการอะไรเลยพิยุทธบอก แล้วก็เดินดุ่มๆไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเนี่ยแกก็ไปยืนอยู่ที่ใต้ต้นโพ
อืม
ระยะทางจากบ้านพิยุทธไปตรงใต้ต้นโพเนี่ยก็ประมาณ 300-400 เมตรพี่นัท
ครับ
โดยที่ กลุ่มพวกที่กินเหล้ากับแกเนี่ยก็เดินไปสังเกตการอยู่ทางห่างจากแกไปเนี่ยประมาณ50 เมตร
อืม
สักพักหนึ่งแกก็ร้องตะโกนท้าทาย คือเสียงดังอ่ะได้ยินกันทั้งหมดอ่ะ
เออ เออ
ผีโว้ยอยู่หรือเปล่า
เออ
ถ้ามีจริงอ่ะอย่าช้า
เออ
รีบออกมาหลอกกูหน่อย
ครับ
ถ้าไม่มีอ่ะเดี๋ยวกูจะไปกินต่อ
อ้อ
แกตะโกนอยู่แบบนี้3 ครั้งพี่นัท
ครับ
แล้วแกก็เว้นระยะสักพักหนึ่ง แล้วแกก็ พอ3 ครั้งเสร็จตามกติกาอะไรเสร็จปุ๊บมันก็เงียบ ตอนนั้นเนี่ยมันเงียบเงียบจนแบบว่าคือไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์เสียงอะไรร้องอ่ะพี่นัท
อื ม
ไม่มีการตอบรับกลับมาจากบริเวณนั้นเลยสักพักหนึ่งมันก็มีลมพัด ใบโพเนี่ยดังกราวใหญ่เลยเหมือนมีอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ
เสียงต้นไม้เสียดสีกัน พี่ยุทธบอกว่าพ่อพี่ยุทธบอกว่ามันเหมือนเสียงเป็นคนหัวเราะแบบก็คือเสียงมันจะแบบแหลมๆอ่ะ
อา
ลุงก่ำก็ ยังไม่สนใจอีกก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าผีมันไปอยู่ที่อื่นวะพูดไปก็ขำไป พอขำไปเสร็จปุ๊บ แกก็บอกว่าเป็นไงล่ะดวงกูแข็งไหมล่ะ
อืม
ผีไม่กล้ามาหลอกพอได้หรือยังอะไรแบบนี้อ่ะลุงมีก็พอเห็นแบบนั้นปุ๊บอ่ะก็โอเคโอเคพอ กลับมานั่งกินต่อกันอะไรแบบนี้อ่ะพอหลังจากที่ลุงกำมันก็กลับมานั่งกินต่อเนี่ยก็กินไปคุยไปหัวเราะกันไปเนี่ย จนกระทั่งกินกันไปสักพักเนี่ยเวลาประมาณเที่ยงคืน
ครับ
เขาก็ทำการแยกย้ายกันกลับบ้าน ลุงกำเนี่ยก็เมาอ่ะพี่นัทเพราะว่ากินไปเยอะเหมือนกัน
เออ อืม
ก็หลังจากที่เมาเนี่ยก็ หลังจากที่ได้ค่าเหล้าค่าอะไรตามที่สัญญากันมาแล้วเนี่ยแกก็กล่าวขอบคุณขอบใจแล้วก็เฮ้ยไอ้นี่ขอบใจมากอะไรแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินกันต่ออะไรแบบนี้แล้วแกก็เดินกลับบ้านร้องเพลงอะไรของแกไป
อืม อืม ครับ
ก็ร้องอย่างอารมณ์ดีอ่ะ
เออ
ก็เดินกลับบ้านคนเดียวเพราะว่าบ้านลุงกำเนี่ยมันจะอยู่แยกไปต่างหากส่วนสามคนเนี่ยเขาก็จะละแวกเดียวกัน
อืม
แกก็เดินเด้งหน้าเด้งหลังกลับบ้านไปคราวนี้พอเดินไปเนี่ยจนมาถึงบริเวณต้นโพเนี่ยพี่นัท
ครับ
แกก็รู้สึกแปลกใจ
เออ
เมื่อเจอว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีกิ่งต้นโพเนี่ย กิ่งประมาณ2 แขน
อา
กิ่งหนึ่งหักตกลงมาขวางที่ตรงทางเดิน
อา
ทั้งที่ไอ้เมื่อตอนหัวค่ำที่แกมาร้องท้าทายเนี่ยแกเห็นอยู่ว่ามันยังไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้นี่นะ
ครับ
ก็ขณะที่กำลังเดินเซไปเซมาแล้วก็จะเอื้อมมือไปหยิบกิ่งไม้ที่หักเพื่อที่จะลากออกไปให้พ้นทางเนี่ย
อืม
หูลุงสามก็ไปได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันดังตึงตังอยู่บนกิ่งต้นโพพี่นั้น
เออ
คราวนี้ด้วยความอยากรู้เนี่ยแกก็แหงนหน้าขึ้นไปมองด้วยความสงสัยนะฮะว่าเสียงอะไรวะ
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นแมวมากัดกันกระรอกมันอะไรแบบเนี้ยลิง
เออ เออ
แกก็แหงนหน้ามองไปพอแหงนหน้ามองไปเท่านั้นแหละพี่นัทแกยืนตะลึงตัวแข็งเลย
ทำไมอะ
ความเมาแทบจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยเพราะสิ่งที่ปรากฏแก่สายตานั้นก็คือ
เออ
มีชายสองคนกำลังเดินหามหีบศพเนี่ย เดินเซไปเซมาเดินตุปัตตุเป๋อยู่บนกิ่งต้นโพอ่ะพี่นัทข้างบนน่ะ
บน บนกิ่งอะนะ
บนกิ่งนะครับที่ยื่นออกมาเนี่ย
เฮ้ย
ที่มันทอดมาอีกตรงที่แกยืนอยู่เนี่ยโดยที่ข้างหน้าของสองคนเนี่ยมีพระยืนอยู่องค์นึง เดินถือด้ายสายสิญจน์เนี่ยนำหน้าอยู่
คืออะไรอะ
แล้วก็ในมือเนี่ยจุดเทียนให้แสงสว่างไว้
เออ
สักพักหนึ่งพอลุงกำเห็นแบบนั้นยังไม่ทันทำอะไรด้วยความตกใจทั้งสามคนก็หยุดเดินแล้วก็ก้มหน้าลงมามอง
ครับ
ลุงกำเนี่ยด้วยสายตาแดงจ้าเลย
อืม
ลุงกำบอกว่าตานี่เหมือนกับแสงไฟแบบแดงๆเลยอะ
ครับ
สักพักหนึ่งทั้งสามคนนี้ก็หัวเราะ แล้วก็พูดขึ้นมาพร้อมกันว่ามึงแน่มากใช่ไหม มึงแน่มากใช่ไหมที่มาท้าทายพวกกู พอพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บ ผีสองตัวที่หามโลงอยู่พี่นัทที่หามหีบศพอยู่
เออ เออเออ
ก็ยกคานที่หามมาออกจากบ่า แล้วก็โยนเป็นโลงศพลงมาข้างล่าง
อุ๊ย ครับ
มันตกลงมาห่างจากหน้าลุงกำประมาณไม่ถึง2 ก้าวอ่ะ พอลุงกำเห็นแบบนั้นปุ๊บโอ้โหคราวนี้ตะโกนร้องแบบไม่คิดชีวิตเลยอะตะโกนร้องผีหลอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแกก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยแต่มันแปลกอย่างหนึ่งคืออีตรงที่แกเหมือนวิ่งหนีไปเท่าไหร่เนี่ยมันเหมือนวิ่งวนอยู่ที่เดิมพี่นัท
อืม ครับ
แล้วแกก็เลยตัดสินใจก้มลงไปดูคืออีตรงขาเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนเราวิ่งอยู่บน วิ่งอยู่ในขี้โคลนหรือว่าวิ่งอยู่ในทรายในอะไรแบบนี้พี่นัทมันจะรู้สึกหนืดๆใช่
เออๆๆมัน ยวบๆหนืดๆเออๆๆเออ
พอแกก้มลงไปแกบอกว่าโหใจแทบหยุดเต้นเลยเพราะว่าแกวิ่งอยู่ในโลงนั่นเอง
เฮ้ย
แล้วในโลงอ่ะมันเต็มไปด้วยเศษพวกของเหลวมันก็คือมันเป็นอะไรที่มันแบบยุ่ยๆมันเหมือนแบบเป็น เหมือนพวกไขมันพวกโคลนแบบเนี้ยพี่นัท
ครับ
แล้วสักพักหนึ่ง <coughs> ก็มีร่างของชายสองคนน่ะ หามโลงนั้นขึ้นไปโดยที่แกวิ่งอยู่นั้นน่ะจะร้องก็ร้องไม่ออกแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆโดยที่แกรู้สึกได้ว่าขาของแกมันเหมือนจมอยู่ในโคลนหรือว่าในน้ำอะไรบางอย่างอ่ะ คราวนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกนะที่พอก้มลงไปปุ๊บมันก็เป็นเหมือนแบบของเหลวเป็นเหมือนพวกน้ำเหลืองเป็นพวกเลือดพวกก้อนไขมันอะไรแบบเนี้ย
เออ เดี๋ยวนะต้นแป๊บหนึ่งนะคือตอนที่ลุงเนี่ยเขาวิ่งอยู่
ครับ
แล้วก็เหมือนวิ่งอยู่ในโลงถูกไหมแล้วหลังจากนั้นน่ะมีคนสองคนมาแบกโลงแล้วก็เดินต่ออย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ ใช่พี่นัท
แล้วลุงเขาก็อยู่ในโลงนั่นน่ะนะ
ใช่
เฮ้ย
คือจะวิ่งแล้วลุงวิ่งไม่ได้อ่ะ
เออ
มันเหมือนโดนสะกดให้อยู่ในโรงนั้นอ่ะลุงบอกว่าโอ้โห คือแล้วสักพักหนึ่งคือวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันเหมือนในโรงเนี่ยมันเหมือนไอ้พวกน้ำเหลืองน้ำเลือดอะไรเนี่ยมันเหมือนแบบส่งกลิ่นขึ้นมาพี่นัท
เออเออ
แกบอกโอ้โห เหม็นเน่าคะคุ้งไปหมดเลย แล้วแกบอกว่าไอ้ตอน ก่อนที่สติแกจะดับวูบไปเนี่ยแกก็รู้สึกว่าเหมือนมีเป็นผู้ชายคนหนึ่งตัวใหญ่ๆเดินตามมาแล้วก็เหมือนแบบเอาไม้เนี่ยสักอย่างหนึ่งอะ มาฟาดลงไปตรงหลังแก คราวนี้พอแบบนั้นเสร็จปุ๊บแกมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือเป็นตอนเช้ามืด ตอนที่เมียแกเนี่ยออกมาตาม
ครับ
แล้วก็ไม่เห็นแกว่าแกหายไปไหนมาตั้งจนเกือบเช้าอะไรไปกินเหล้าอะไรกันไม่กลับบ้านสักทีอะไรแบบเนี้ยโดยที่พอมาตามเสร็จปุ๊บแล้วแกลืมตามาแกก็เห็นเป็นพวกเพื่อนๆกันเนี่ยก็มายืนล้อมรอบแกอยู่ก็คือเหมือนมายืนดูแกอยู่อะไรแบบเนี้ยเหมือนแกสลบอยู่
อืมอืม อืม ครับ
โดยที่ แกพูดออกมาเนี่ยไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาเลยพี่นัท
เออเออเออ
เนื้อตัวเนี่ยเต็มไปด้วยรอยหนามรอยฟกช้ำดำเขียวคือจนแทบจะจำหน้าไม่ได้เลยอะ
เหรอ
คราวนี
เออ้
แกก็บอกมาว่าแล้วไอ้ตอนที่สติดับวูบไปแล้วเนี่ยแกบอกว่าเหมือนแกฝันว่าพอหลังจากที่แกวิ่งหนีออกมาจากในโรงนั้นได้แล้วอ่ะมันมีผู้ชายคนหนึ่งตัวใหญ่ๆวิ่งตามแกมาพี่นัท แล้วก็เอาไม้อยู่ในมือมาไล่ตีแก
คืออะไรอะ
ไล่ตีแกแบบ
เออ
แกจนหนีหัวซุกหัวซุนอะแล้วก็พูดแบบว่ามึงอยากเจอกูใช่ไหมมึงไม่กลัวใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย
ครับ
พูดบอกแกมาอย่างเงี้ยจนแกมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่เมียแกมาเรียกก็คือจะมีแบบเป็นรอยหนามรอยโดนตีรอยอะไรแบบเนี้ยทั้งเนื้อทั้งตัวเลยพี่นัท
เออ
คราวนี้พอหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่ เพื่อนๆมากันครบแล้วเนี่ยเมียก็แกก็ไปนิมนต์หลวงปู่ก็คือเป็นเจ้าวาดแถวแถวแถวนั้นนะฮะก็คือมาทำน้ำมนต์ให้อาบ
อืม
ก็2-3 วันแกก็หายเป็นปกติ แล้วพอหลังจากที่หายเป็นปกติแล้วเนี่ยแกก็มาบ่นให้พวกเพื่อนๆแล้วก็พวกเมียฟังโมโหเนี่ย ข้าโดนมันเล่นงานหนักเหลือเกินตั้งแต่ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ย
เออ
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยผีอะไรโอ้โหโคตรดุเลย
ครับ อืม
แกบอกว่ารอดมาได้เนี่ยนับว่าบุญช่วยจริงๆแกก็เลยนี่แหละบอกว่านี่แหละที่เขาว่ากันว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ครับ
ขออย่าให้ได้เจอกันอีกเลยนั่นแหละฮะก็เป็นเรื่องราวที่ลุงก่ำ
โอ้โฮ
ไปเจอมา แล้วก็พี่มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
โพสามแพร่ง อืม
ใช่
ครับ ต้นพี่ถามนิดนึงสิว่าตอนที่เขาวิ่งอยู่ในโรงอะสิ่งที่เขาบอกเหมือนอะไรดูดๆอะ
ครับ ครับ ครับ
ศพเปล่า
แกตอนแรกแกเข้าใจว่าเป็นศพนะคราวนี้เนี่ยมองไปมองมามันเหมือนเป็นพวกน้ำเลือดน้ำหนองแล้วคือมันไม่เชิงเป็นศพพี่นะลุงกลับว่ามันเหมือนเป็นเนื้อที่มันเปื่อยๆยุ่ยๆแล้วอะมันเหมือนเป็นก้อนเนื้ออะไรแบบนั้นนะฮะก้อนไขมันแบบนี้พี่นัท
โอ๊ย โอ้ๆๆโอ้
นั่นแหละฮะ
ครับ
ที่อยู่ในโรง
โอ้โฮ เดี๋ยวนะเราแล้วลุงเขาหลังจากนั้นลุงเขาได้มานั่งคุยกับเพื่อนเขาไหมว่า เฮ้ยสิ่งที่เขาเจออะมันคืออะไร
ลุงบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ พอหลังจากที่พอหายดีแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มานั่งคุยกันเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผีที่อยู่บริเวณตรงต้นโพนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็น เจ้าที่เจ้าทางที่ ของศาลที่อยู่ตรงบริเวณใต้ต้นโพนี้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อ๋อครับ
ที่ลุงคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
อ๋อเอาเหมือนเอาที่พี่สันนิษฐานนะที่พี่ฟังนะ
ครับ
ฟังที่ต้นเล่าให้ฟังนะอันนี้สันนิษฐานกันเล่นๆนะ
ครับ
คือพี่มีความรู้สึกว่าไอ้ทางสามแพร่งเนี่ยมันคือทางผีผ่าน
ครับ
ถูกไหมลุงกล่ำเนี่ยอาจจะหลุดเข้าไปในมิติของเขาซึ่งทางผีผ่านมันอาจจะเป็นทางเชื่อมระหว่างถ้าตามความเชื่อนะ
ใช่ อืม อ่าครับ
โลกมนุษย์กับประตูนรก
โลกวิญญาณ
ถูกต้อง แล้วไอ้ที่แบกโลงศพไปเขาอาจจะไปทางของเขาแหละ
อืม ครับ
แล้วด้วยความที่ไม่รู้ว่าตรงนั้นอาจจะมี เหมือนกับเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าคนคุมตรงนั้นอยู่ระหว่างประตูของมนุษย์กับประตูของนรกหรือว่าโลกวิญญาณเนี่ย
อ่า อ่า ครับ ครับ
เขาอาจจะเห็นตอนที่ลุงกล่ำมายืนท้าอยู่พอดี
อ่า
ก็เลยเหมือนกับพูดตรงๆอะสั่งสอนอะว่าเฮ้ย
ครับ
ผีมันมีจริงนะหรือว่าโลกหลังความตายมีจริงนะ
อ่า ครับ
นะฮะแต่อีกหนึ่งมิติคือมิติของโลกมนุษย์
ครับ
ถ้าต้นเล่าให้ฟังว่าตื่นเช้ามาลุงกล่ำเนี่ยตามตัวมีรอยหนงรอยหนามรอยอะไรขีดไปเต็มตัวหมดเลย
ครับ
เหมือนกับเขาวิ่งไปในโพรงหญ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ครับ
แล้วตรงนั้นนะตรงทางสามแพร่งเนี่ย มันเป็นป่าหนามป่าอะไรงี้ไหม
ก็แบบนั้นด้วยพี่นะก็คือมันจะมีพวกป่าหญ้ารกครึ้มอยู่เลยตามบริเวณนั้นนะฮะ
อ๋อ โอ้อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะเพราะว่าเขาอยู่คนเดียว
ครับ ใช่ ครับ
แต่ทีนี้ตอนตื่นเช้ามาเนี่ยเขามาตื่นอยู่ตรงไหนนะ
มาตื่นอยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านกับทางสามแพร่งเนี่ยไกลกันไหม
ก็ประมาณ200-300 เมตรพี่นัท
200-300 เมตรนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ใช่ ครับใช่
แต่ประเด็นก็คือ ต้นเล่าว่าเขาสลบเลยณตรงนั้น
ใช่ ครับ
แล้วใครพาเขากลับบ้านอ่ะ
นั่นน่ะสิพี่นัท
เออ
เขากลับมายังไง
เออ นั่นน่ะดิ
โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าไอ้รอยแผลที่อยู่ตามเนื้อตามตัวเนี่ยมาจากไหนแต่ว่าฝันว่ามีแต่คนมาเอา มาไม้มาไล่ตีแบบเนี้ยวิ่งหนีมาจนถึงหน้าบ้านแล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับครับ
ครับอันนี้เราก็ไม่รู้
เป็นประสบการณ์ที่สำหรับคนที่ไม่เคยเจอผีอย่างลุงกล่ำนะ
ใช่ ครับ
ด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ด้วยฤทธิ์ของคำยุของเพื่อนลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้นะเลือดขึ้นหน้าเอ้า
ครับ อ่าใช่ ใช่ครับ
ผีก็ผีเถอะวะแลกกับเหล้าถูกไหม
อ่าใช่
สุดท้ายเรียบร้อย
ครับ
น่าจะอยู่ในความทรงจำของลุงกล่ำจนถึงทุกวันนี้
ครับผมแทบจะเลิกกินไปเลย
นะฮะ โอ
นะพี่นัท้
โอ้โอ้โอ้เข้าใจเข้าใจนะขอบคุณต้นมากนะ
ครับ ครับขอบคุณพี่นัทเช่นกันครับ
ต้นนิวคาสเซิลวันนั้นพี่เพิ่งถาม เชียร์นิวคาสเซิล
ครับใช่
น้อยคนนะที่จะเชียร์นิวคาสเซิล ถูกไหม
ครับพี่นัท
เราชอบหรือว่าไง
ชอบครับชอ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 บมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วฮะ
ชอบนะ เหมือนพี่เหมือนเพื่อนพี่ไอชิเพื่อนพี่ชื่อไอชิโอ้โหไอ้นั่นก็บ้านิวคาสเซิลเลยแฟนพันธุ์แท้ตัวยงนิวคาสเซิลเลย
ครับ อื ม ครับผม
โอ้แล้วก็พ้นจากเพื่อนพี่ก็มาเจอต้นนี่แหละ
โอ้ครับ
<laughs> โอเค
ฝากด้วยพี่นัท
ได้ต้นมาไหนมีประสบการณ์อีก โทรมาเล่ากันนะ
ได้เลยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สดๆจริงๆเล่ากับพี่นัทเป็นที่แรกเลยครับ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะแล้วก็ฝากติดตามรายการคืนเผาผี
ได้ครับ
Ghost Night ด้วยนะครับ
โอ้ได้ครับพี่นัทจะรอดูพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับพี่เดี๋ยววันไหนว่างๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังอีกขอบคุณมากครับ
รอดูศรีนครินทร์ก็ได้นะ
ครับ
<laughs> เห็นว่าก็รอดูพัฒนาการพี่ไปศรีนครินทร์
อ๋อ ครับพี่โอเคครับพี่นัท
ขอโทษที่เล่นมุกนี้ขอโทษนะได้ต้น <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ